เฮาสิขึ้นโซ่สามเนาะ chain three เข้า S one D C ตัวนี้เฮาสินับเป็นอัน double crochet เนาะบัดนี้เฮาสิเฮ็ดอ่า seven seventeen D C in ring เฮาสิเฮ็ดอ่า double crochet อยู่นี่สิบเจ็ดอันรวมทั้งตัวเฮาขึ้นโซ่สามนี่เป็นสิบแปดเนาะทั้งหมดเป็นสิบแปดห่วงเนาะสองเนาะนี่เฮาสิได้สิบแปดห่วงเนาะ so we uh, we should have eighteen double crochet in total. Now we are going to slip stitch. เฮาสิกดข้ามเลยเนาะอยู่ห่วงตัวที่สามเนาะหนึ่งสองสามตัวนี้เนาะ one two three, the third chain, slip stitch กดข้ามมาเลยแบบนี้เนาะแบบนี้บัดนี้เฮาสิขึ้นโซ่สี่เนาะ chain four หนึ่งสองสามสี่ and then place double crochet next stitch here. And then chain one ขึ้นโซ่หนึ่ง double crochet in each stitch here, but but we need to chain one first. เฮาสิเฮ็ดอัน double crochet ไปทุกๆอันนี้เนาะทุกๆห่วงเนาะหากแต่ว่าเฮาต้องขึ้นโซ่หนึ่งก่อนเนาะทุกๆเทื่อเนาะ chain one ขึ้นโซ่หนึ่ง and then double crochet next stitch.
And then chain one ขึ้นโซ่หนึ่งเฮ็ดแบบซี้ไปจนให้มันจบแถวเนาะ Chain one ขึ้นโซ่หนึ่ง double crochet Chain one ขึ้นโซ่หนึ่ง Third chain slip stitch โซ่ตัวที่สามแล้วเรากดข้ามกดผ่านเลยเนาะ เราสิได้ สิบแปด double crochet เนาะ eighteen double crochet บัดนี้ต่อมาจะเป็นแถวที่สามเนาะ So now it row three. Row three, we are going to slip stitch to the middle and two two stitch here. เฮาสิเลื่อนห่วงมันมาทางนี้เนาะ กดผ่านเลยเนาะ slip stitch like this and then chain three แล้วขึ้นสู่สามเนาะ หนึ่ง สอง สาม One double crochet the same space here. ถักลงในห่วงเดียวนี้เนาะ double crochet อันหนึ่ง เราได้สองอันแล้วเนาะ So now we have two double crochet. Chain two ขึ้นสู่สอง and then two double crochet the same space here. เราสิเฮ็ด double crochet อยู่ในห่วงเดียวกันนี้อีกเนาะสองอันเนาะ หนึ่ง สอง Now skip this space and then we are going to do the same thing here for the next space here. บัดนี้เราสิข้ามตัวตัวว่างช่องว่างตัวนี้เนาะ แล้วเราสิมาเฮ็ด two double crochet อยู่นี่เนาะ double crochet สองอันอยู่นี่ หนึ่ง สอง ขึ้นสู่สองเนาะ chain two and then two double crochet the same space here. เฮ็ด double crochet สองอันอยู่ในห่วงเดียวนี้เนาะ อยู่ในช่องว่างอันเดียวกันนี่ เฮ็ดแบบซี้ไปจนให้มันจบแถวเนาะ So repeat this until the over here.
หนึ่งสองสามเฮ็ดอ่า slip stitch the third chain โซ่ตัวที่สามเนาะเราเฮ็ด slip stitch แบบนี้เนาะบัดนี้เราสิเอาอันนั้นน่ะกดข้ามมาใส่ตัวทางกลางเนาะ So we are going to slip stitch in the middle here, this space here. เราสิมากดเข้าตัวนี้เนาะแบบนี้เนาะ slip stitch บัดนี้เราสิขึ้นโซ่ขึ้นโซ่สามเนาะ chain three หนึ่งสองสามถักแนวเดียวกันนี่เนาะหากแต่ว่าเราสิเพิ่มโซ่หนึ่งเนาะ double crochet อยู่ในห่วงเดียวกันนี่เนาะ So place double crochet here and then chain two ขึ้นสู่สองเนาะหนึ่งสอง and two double crochet the same space แล้วก็เฮ็ด double crochet สองสองอันอยู่ห่วงเดียวกันนี่เนาะอันนี้ Now we are going to chain one บัดนี้เราขึ้นโซ่หนึ่งเนาะแล้วเราจึงข้ามไปอยู่บนจอมนี่เนาะ So two double crochet here, next space here. Chain two ขึ้นโซ่สอง two double crochet the same space double crochet สองอันอยู่ห่วงเดียวกันนี่เนาะช่องว่างเดียวกันนี่ And then chain one. Repeat this until the end of the row. เราเฮ็ดแบบนี้ไปจนให้มันรอบหนึ่งเลยเนาะ Chain one ขึ้นโซ่หนึ่งก่อนเนาะ one two three third chain and slip stitch ห่วงที่สามเนาะโซ่ที่สามกดผ่านเลยเนาะแบบนี้เนาะ Eight double crochet in the in this space here. วันนี้เราสิมาเฮ็ด double crochet แปดอันอยู่ในห่วงนี้เนาะตัวนี้เราบ่ต้องขึ้นโซ่เนาะ Don't chain, don't chain here.
เฮาได้แปดอันแล้วเนาะ eight double crochet here, and then we are going to slip stitch here, the next space here. เฮาสิกดข้ามเลยเนาะตัวนี้เนาะกดกดกดผ่านเลยแบบนี้เนาะแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะบัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดคือเก่าเนาะ eight double crochet here, the same space here. เฮ็ดคือเก่า double crochet แปดอันอยู่นี่เฮ็ดแบบนี้ไปจนให้มันจบแถวพี่เลยเนาะ So repeat it until the end of the row here. ตัวสุดท้ายเราเอามาเกาะใส่ตัวนี้เลยเนาะ So the last one, we just slip stitch with the first chain here. เกาะตัวโซ่ทำอิฐนี่เนาะ slip stitch เนาะแบบนี้เนาะก็สิเป็นดอกแบบนี้เนาะ It look like like this. ตัวนี้แม่นทางด้านถูกเนาะ This is the right side. เฮาสิมาถักตัวอันนี้เนาะเฮาสิถักอันนี้เนาะตัวนี้ตัวนี้มันเป็นว่างแบบนี้เนาะเฮาถักแต่บอนนี้เนาะ So we are going to crochet this one here, this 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 here, the one, the space, big space here. So we gonna fold it half like this. เฮาสิเอาตัวนี้มาแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะมันก็เป็นรูแบบนี้เนาะมันเฮาสิขึ้นโซ่สามเนาะ So chain three ขึ้นโซ่สามหนึ่งสองสามแล้วเฮาสิเฮ็ดอ่า double crochet หนึ่งก่อนเนาะ So place one double crochet and then chain two ขึ้นสู่สองเนาะเฮ็ดคือกันกับตัวเฮาเฮ็ดตัวนี้นี่เนาะ So do the same we do this one, chain two and then two double crochet the same space here. แล้วก็ double crochet สองอันอยู่ในช่องว่างเดียวกันนี้เนาะแบบนี้ แล้วเราก็สิข้ามมาตัวนี้เนาะ ตัวนี้นี่เนาะ ข้ามมานี่ And then two double crochet in this space here. Double crochet สองอันอยู่ห่วงตัวช่องว่างใหญ่นี่เนาะ ขึ้นสู่สอง chain two double crochet the same space two double crochet the same space double crochet สองอันอยู่ในช่องว่างเดียวกันนี่เฮ็ดนี่ตัวนี้เนาะ พับลงมา ถักไปจนให้มันมาฮอบพี่เนาะ Keep crochet until the end of the row here. มาฮอดตัวนี้เนาะ เฮาสิเกาะผ่านตัวนี้เลยเนาะ So slip stitch here the third chain หนึ่ง สอง สาม ห่วงตัวที่สามเนาะ โซ่ตัวที่สามกดผ่านเลย บัดนี้เฮาสิมาถักอ่าแบบแบบเก่านี่เนาะ So we are going to crochet like this for the row two. เฮาแถวที่สองเฮาก็ถักแบบเก่านี่เนาะ ข่อยบ่บ่เฮ็ดโซ่เนาะ ถักไปเลยเนาะ หนึ่ง สอง chain two เฮาสิถักไปจนมาฮอดตัวฟากพี่เนาะ และเฮาสิบ่ต่อเนาะ เฮาสิกลับคืนเนาะ So crochet until uh, over here and then we are going to turn your work and crochet back. We not gonna join it here. เฮาสิบ่ต่อมันเนาะ เฮาสิถักมาฮอดพี่แล้วก็กลับคืนมาเนาะ ถักไปกลับไปกลับมาแบบซี้เนาะ นี่ข่อยถักมาฮอดตัวนี้แหละเฮา We are not going to join this one. เฮาสิบ่ต่อเนาะ And then turn your work. เฮาสิกลับคืนมาเนาะเฮาก็ถัก Turn your work and knit the same thing, uh, uh, crochet the same thing here. ค่อยถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะห้าอันก็พอเนาะเพราะว่ามันสูงแล้ว มันพอดีแล้ว So I I crochet one two three four five five rows here. บัดนี้ข่อยสิมาอันสิเฮ็ดกันบ่อนใส่กระดุมมันเนาะ So I'm going to chain uh, ten. เฮาสิเฮ็ดขึ้นโซ่สิบโซ่เนาะ So chain ten. เฮาได้สิบห่วงแล้วเนาะเฮาสิมาเกาะผ่านตัวนี้เนาะ So ten already, ten stitch. Now we gonna slip stitch here. เกาะผ่านเลยเฮาตัดเลยก็ได้เนาะ So gonna cut fast enough. Cut ตัดมันโลด